โอเคครับทุกคน สถานการณ์ผมว่าเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ เจอแบบนี้ ทุกคนครับ มีเสียง มันมีอะไรเดินนะครับผม โอ้โห นู่นนู่นนู่น ทุกคน ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่านะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้เข้ามายังในป่านะครับผมนะ ผมจะไปนอนในห้างดินโป่งนะ ดินโป่งช้างนะครับผมนะ ซึ่งเคยมีประวัตินะ ที่น่ากลัวอยู่ แล้วก็เคยมีช้างเคยทำร้ายคนเสียชีวิตนะครับผม บริเวณที่ผมจะไปเนี่ยนะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนนะ ก็ป้าผมเคยเดินผ่านนะ ป้าผมสมัยก่อนเนี่ยเที่ยวป่า คนแก่สมัยก่อนเที่ยวป่าเก่งอยู่แล้วนะ เขาได้เดินผ่านเนี่ย เขาบอกตกตอนเย็นที่เขาเดินผ่านกลับมา มีคนเรียกเขาตลอดทางนะครับผม จนกว่าจะเลยโป่งช้างทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเฮี้ยนแค่ไหน แต่ผมจะไปพิสูจน์นะทุกคน หรือว่าจะมีอะไรระทึกให้เราเห็นหรือเปล่านะ ยุคสมัยนี้นะครับผมนะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้ามายังในป่าทุกคน ตอนนี้รกมากดู ป่าเริ่มแล้งแล้วก็เริ่มรกมากๆ เสียงนกเยอะมากนะวันนี้เนี่ย แปลกมากเลย เหนื่อยมากนะครับผม ทุกคนนะ ผมเนี่ยจะพิชิตนะห้างนี้แล้วก็ไปคนเดียว ตามเช่นเคยที่ผมชอบไปนะครับผมนะ โห นกประหลอดหัวจุกนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนรู้จักหรือเปล่า เยอะมากเลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเดินทางแล้วผมก็จะอัปเดตให้ดูตลอดทางนะ ผมก็จะรีบเดินนะทุกคนนะ เพราะว่ากลัวอันตรายเหมือนกันนะครับผม ไม่มีที่ไหนปลอดภัย 100% นะครับ ในชีวิตเราพลาดนิดเดียวถือว่าจบนะครับผมนะ โอเคครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมเดินทางเลยดีกว่า เฮ้ย ไม่เสียเวลานะ ทุกคนครับ ระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ย ผมเจออะไรบางอย่างนะทุกคน ที่ผมจะให้ดู แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยพิจารณาว่ามันคืออะไรนะครับผม นี่เลยครับผมนะ นี่เลยทุกคนนี่ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ สีแดง แล้วก็นี่ ขึ้นหน้าขึ้นตาผมเลยทุกคนนะ ก็ไม่มีร่องรอยอะไรทุกคนดูดิ บริเวณนี้ไม่มีอะไรนะ แถวนี้ หรือว่าทางที่ผมเดินมาก็ตามนะฮะ รอบๆผม แต่ว่าผมมาเจอตรงนี้ โอเคครับทุกคน สถานการณ์ผมว่าเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ เจอแบบนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินเลยดีกว่าทุกคน นะ ให้ออกห่างจากตรงนี้นะ สถานการณ์มันไม่ดี คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับผม ระหว่างทางที่เดินมาเนี่ย ผมเจอกับผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูและจะอธิบายไปทีเดียวเลยนะทุกคน นี่ มาดูกันครับผม ทุกคน ก็คือผลไม้ป่า แต่ก่อนดูผลไม้ป่ามาดูนี่ ไม่รู้ว่ารูอะไรนะ แต่ดูแล้ว น่าจะไม่มีสัตว์อยู่แล้วทุกคน เพราะว่าการดูรูสัตว์นะทุกคน สัตว์อยู่ตรงนี้มันจะโล่งทุกคนนะ นี่ผมจะให้ดู ไม่บังนะทุกคน โอเค แป๊บนึงนะ นี่ทุกคน ช่วงนี้นี่มันจะโล่ง จะไม่มีใบไม้เลยนะครับผม ถ้าสัตว์มันเดินจะไม่มีใบไม้เลยเด็ดขาดแถวเนี้ย น่าแสดงว่ารูสัตว์ตรงนี้น่าจะไม่มีสัตว์ เราอาจจะต้องระวังพวกงูนะทุกคนนะ ที่เข้าไปหลบนะครับผม นี่ แล้วก็นี่ครับผลไม้ป่า นี่ก็คือลูกต้นบุกนั่นเองทุกคนนะ มันเป็นลูกต้นบุกที่นกกินนะทุกคนนะ นกกินนะ หรือว่าพวกไอ้จ้อนนะ เขาเรียกกระจ้อนปะ ไอ้ที่คล้ายๆกระรอกจมูกยาวๆนะผมนะ นี่เลยทุกคนนะ มันก็จะกินแล้วมันไปขี้แล้วมันก็จะพอก นี่มันจะทิ้งเม็ดนะ ต้นบุกมันก็จะเกิดต้นใหม่นะครับผม นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมเดินทางต่อดีกว่า ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยนะ ก็มาถึง ใกล้ถึงแล้วครับผม ห้างต้นไม้แล้วนะครับผม ห้างโป่งนะครับ โป่งช้างนะ เป็นดินโป่งช้างแล้วนะทุกคน ก็ห้างน่าจะทำใหม่ โอ้ ร้อนมากเลยครับผม นะครับผม <coughs> นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ทุกคน ห้างนี้ยังเขียวอยู่เลยนะ น่าจะทำใหม่นะครับผมนะ ก็ดูจากห้างเก่าเลยทุกคน นี่นะครับ น่าเป็นห้างเก่า เพราะว่าเด่นกับอายุงเนี่ยเคยมาห้างแล้ว แต่ว่าตกห้างแล้วก่อน น่าจะเป็นห้างนี้แหละ เด่นหรือว่าอายุงว่าผมจำไม่ได้นะครับ ต้องไปดูที่ช่องเขานะ นี่ห้างก็ใหม่ก็ดูน่าจะแข็งแรงอยู่นะ แต่ผมดูเชือกนู่นแล้วนะทุกคน ไม่น่าจะแข็งแรงเพราะเป็นเถาวัลย์แห้งแล้ว ฝั่งนู่นด้วยนะฮะ นะครับผม โอเค หลังจากนี้ผมจะขึ้นห้างก่อนครับผม ร้อนมากครับ นะครับผม ตอนนี้เนี่ย ขึ้นไปถึงห้างแล้วนะ เจอน้ำขวดหนึ่ง ไม่รู้น้ำอะไร น้ำนะ สีเหลืองๆ นะครับผม แล้วก็อีกอย่างทุกคน ห้างเนี่ย ดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ ดูจากข้างล่างดูแข็งแรงมากเลยนะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเป็นยังไง จะอธิบายทีเดียวเลยนะครับ เหนื่อยมาก นี่นะครับผมห้าง นี่ดูทุกคนดู มาด้วยเถาวัลย์ เถาวัลย์นี่แห้งแล้วไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ห้างเนี่ยโยกมาก ดูไม้นะฮะ ทับกันเฉยๆ นะ ไม้ แล้วก็นี่ นู่นด้วยนะทุกคน นี่ดูผมเขย่าดิ้นข้างหลังอะ เห็นไหม คือมันอันตรายมากเลยนะ ถ้ามันแห้งกว่านี้เนี่ย มันก็พังได้นะครับผมนะ ก็เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับผมนะ ผมว่าเดี๋ยวผมพกเปลก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพิสูจน์ด้วยนะทุกคนนะ ก็จะดูดิว่าห้างเนี่ยมันจะนะเฮี้ยนแค่ไหนนะครับผม เห็นหลายคนมาเจอดีนะครับผม แล้วก็เข้าป่าเนี่ยเจอแบบสิ่งลี้ลับด้วยนะครับ ที่คนแก่เคยเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าที่นี่มันเคยมีประวัตินะครับผม ก็มาดูที่ว่าเราจะเจอกันไหม ผมก็อยากจะเจอเหมือนกันนะ ผมบอกตรงเลยนะ ก็ถามว่ากลัวไหม กลัว แต่ก็อยากจะเจอบ้างนะครับผม ว่าเป็นยังไง พูดนิดหน่อยลมพัดเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมมัดเปลก่อน ห้างนี่ก็ ไม่ค่อยมาตรฐานเลย ยุกเยกมากเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ผูกเปเสร็จแล้วนะ ก็ปลอดภัยแล้วทุกคน ถ้าห้างถล่มก็ยังเหลือเปอะที่รู้ๆตอนเนี้ยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าห้างพังนะครับผมนะ ถึงห้างได้ทำมาไม่แน่นหนาสำหรับน้ำหนักผมมั้ง แต่จริงๆเด่นก็น้ำหนักก็พอผมเนาะ ดังกอกแกกกอกแกกทุกคนเหมือนมีสัตว์เดิน นะครับ ก็หน้าแล้งด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์หรือว่าพวก สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะ เพราะว่าใบไม้มันจะดังหน่อยนึง โอเคครับทุกคนก็วันนี้เนี่ย ผมจะมารอลุ้นเลยผมบอกเลยทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนว่ามันจะมีอะไรมาไหมให้ผมระทึกหรือว่า นะตกใจนะครับผมหรือว่ากลัวไหมครับผมนะวันนี้ นะครับ นะ จริงๆห้างสูงแค่นี้ก็ไม่ปลอดภัยนะทุกคน ถ้าช้างมันยังกลับมาอยู่เนี่ยนะ ผมบอกเลยว่า ห้างแค่นี้ช้างจับถึงนะพังหมด นะครับผมนะ แต่ต้นไม้ก็ถือว่าใหญ่นะครับผมช้างน่าจะหักไม่ได้ แต่ช้างไม่ได้ใหญ่มาก ก็ที่นี่ก็เป็นอดีตโป่งช้างนะครับผมนะโป่งช้าง ที่เคยได้พูดได้บอกไว้หลายๆรอบแล้วนะตั้งแต่เดินมานะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพักผ่อนก่อนแล้วก็ถ้ามีอะไรผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ รู้สึกเหมือนง่วงนอนนะ บ่ายๆอย่างนี้น่านอนมากนะครับผม โอ้ยร้อน ร้อนก็ร้อน นะครับผม ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกหลังเขาแล้วนะทุกคนนะ เห็นไหม ก็ใกล้ค่ำแล้ว วันนี้ผมยังไม่เจออะไรเลยทุกคนนะ นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมานอนดู หลายคนมาแล้วเจอนู่นเจอนี่ ผมมาคนเดียว ตอนนี้ผมมาคนเดียวนี่เลย ก็จะเห็นตั้งแต่ทีแรกว่าผมก็มาคนเดียวตลอดนะครับผม นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนที่ผมได้พูดไว้นะ ที่นี่เป็นโป่งช้างนะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่าโป่งช้างนะ ไม่ใช่โป่งสัตว์ธรรมดานะครับผม แล้วก็คนแก่คนเฒ่าเขาเล่าให้ฟังนะครับผมว่ามีช้างเนี่ยเหยียบคนตายหรือว่าทำร้ายคนจนเสียชีวิตนะ แล้วก็มีเสือ แล้วก็มีพวกสัตว์สมัยก่อนเนี่ยเยอะมากนะครับผม น่ากลัว แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับผมมาส่องสัตว์นะครับผม ก็เจอกับสิ่งที่ลี้ลับ หรือว่าสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ อันนี้ผมก็ไม่เห็นกับตา อันนี้ผมก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าคือ 100% หรือเปล่านะครับผม ก็เป็นคนแก่คนเฒ่าเล่ามานะครับผม เขาก็เล่ามา บางคนเนี่ยเหมือนป้าผมนะ ป้าผมได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาบอกเขาเดินมาเส้นนี้แหละนะครับ กลับมาตอนเย็นวันนี้แหละ เพราะว่า <coughs> ชาวบ้านเนี่ยชอบเข้าไปหาของป่านะครับ หลังจากที่ไม่มีช้างแล้วนะ ก็หาของป่านะครับผม ไปเก็บผักอะไรพวกเนี้ยนะครับผม กลับมาเนี่ยป้าบอกมีคนเรียกป้าตลอดทางนะ ป้าก็ขานรับ แต่ป้าก็ไม่เจอตัวนะครับผม ก็ป้าก็เดินไปเรื่อยๆ ก็กลับจนถึงบ้าน ก็กลับมาเล่านะครับผม ครับ ตอนนี้ป้าผมไม่อยู่แล้วก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่คนที่ป้าเล่าให้ฟังมีเยอะมากนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะทานข้าวก่อนทุกคน หิวมากเลยนะครับผม นี่วันนี้ก็เอาข้าวผัดมาทุกคน ใส่กล่อง เพราะว่าการนอนห้างเนี่ย ห้ามก่อไฟเด็ดขาด ต้องเตรียมอาหารมา เอ้า แล้วเลือดใครวะเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เห็นรอยเลือดไหม แห้งแล้ว ไม่รู้ของใครนะ นะครับผม แล้วก็ช้อน นี่เป็นช้อน ไม่รู้เป็นไง โอ้ เอาแป้งมาด้วย เอา ช้อน เออ ช้อน โอเค ช้อนอยู่นี่ คิดว่าช้อนหายนะ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ เดี๋ยวผมจะนั่งกินข้าวกันทุกคน นี่มาดูผมกินข้าวมีอะไรบ้างนะครับ ก็กล้องก็ตั้งไม่ค่อยถนัดเลยทุกคน สูงต่ำมากอะไร เออ นะ โอเค นะครับผม ผมเอาช้อนก่อน นี่ ช้อน อันนี้ก็เย็นๆ แล้วนะ นี่ข้าวกล่อง เป็นข้าวผัดนะ ซึ่งเราจะไม่ก่อไฟไม่ฉี่นะครับผม นะ ถ้ามีสัตว์จริงนะ โป่งช้างตัวนี้ก็เป็นโป่งช้างอดีตกาลนะทุกคนนะ แต่ว่าเขาเรียกภาษากะเหรี่ยงว่า มอคีทอนะทุกคนนะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ามอคีทอ ถ้าภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าโป่งแห้ง ประมาณนั้นนะครับผม โป่งแห้ง น้ำมันแห้งทุกปีนะ ข้าวผัด อร่อยครับ มันมีเนื้อปลาเลยเว้ย เอาเฮ้ย ทุกคน นี่ มีป้าคนหนึ่งเดินลงมานะเนี่ย เอ้ย เอามานั่นแหละ ไปลักกีฬา ที่คี เอาไว้เนี่ยเกมอะไรพ่อก็ นึกกี่เลยหี อ๋อ ป้าบอกเขาขึ้นไปบนนู่น เขาจะกลับบ้าน โอ้ย ตกใจหมด ถือมีดด้วย คน ถือมีดด้วยนะ ตกใจหมดเลย ก็คิดว่าเสียงสัตว์เดินมา ไปแล้วทุกคน กลับไปทางนี้ก็เข้าทางนู่นหมู่บ้าน อุ้ย ก็คงไม่น่าใช่เสือสมิงมั้ง ทุกคนครับ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นป้าในหมู่บ้านนะ พอหัวค่ำอย่างนี้ก็เขาก็น่าจะ ถ้าไปเที่ยว เขาบอกเขาไปเที่ยวป่ากลับมานะทุกคน นี่มีเสียงไก่ป่าด้วย ไปเที่ยวป่ากลับมา เฮ้ย นะ ก็น่าจะกลับบ้านอะ คงไม่ใช่เสือสมิงมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอะ ผมก็ไม่กล้าลงไปเพราะเขาถือมีดเนี่ย กลัวเป็นคนสติอะไรไม่ค่อยดีอย่างนี้นะครับผม กลัวตรงนี้แหละ เราว่าเป็น เราก็ไม่สามารถไว้ใจใครได้ เจอคนในป่าอย่างนี้นะ เขาก็ถืออาวุธด้วยนะครับ นะ ก็โอเค เดี๋ยวผมมากินข้าวต่อดีกว่า ผมเนี่ยก็ทีแรกผมคิดว่าเสียงใบไม้กรอบแกรบกรอบแกรบ คิดว่าสัตว์พวกชะมดหรือว่าอีเห็น เอ้ย ไม่ใช่อีเห็นนะ พวกเม่นนะ มันออกมานะทุกคน ที่ไหนได้ คนนะ ตกใจเหมือนกันนะ ก็แต่ว่าไม่กลัวนะ ไม่กลัวเพราะอยู่ข้างบน ถ้าเขาขึ้นมาไม่ได้นะฮะ ผมก็เอาไม้กระทุ้งเนี่ย ไม้เนี่ยกระทุ้งได้นะ ถ้าขึ้นมาจริงๆ กินข้าวอร่อยนะ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน เพราะมันใกล้มืดละ นะครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคน ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะ หลังจากนะครับผมก็ทานข้าวเสร็จไปสักพักนะคนนะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว ก็มาดูกันคืนนี้ว่าผมจะเจออะไรหรือเปล่านะ ผมก็ลุ้นอยู่นะครับผม ว่าเจออะไรหรือเปล่านะ ตื่นเต้นดี ตอนนี้ใจผมเต้นตุบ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 เลยนะ แบบ ถามว่ากลัวไหมเรื่องกลัวกลัวแต่บางทีก็เราก็อยากพิสูจน์เนี่ยอยากพิสูจน์ นะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้เจออะไรหรือเปล่านะครับ เสียงนกนะถ้าชนิดนี้เสียงนก มันดังแอะแอะเอ็ดแอะเอ็ดแอะมันไม่ใช่ไม้ไผ่สีกันนะมันเป็นเสียงนกชนิดหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าผมเจออะไรหรือว่าเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทีหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยอยู่ๆเงียบๆตอนหัวค่ำอย่างเงี้ยบางทีมีสัตว์ออกมาจะได้เจอสัตว์กัน นะทุกคนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีถ้าเจอแล้วถ้าไม่เจอเนี่ยก็ อัปเดตอะไรไม่ได้ก็เรามาดูกันคืนนี้อีกทีหนึ่งทุกคนนะโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะนอนแอบอยู่ในเปลก่อนทุกคน เพราะว่าเปลมันลายพราง พุ่งสัตว์มามันอาจจะไม่เจอไง นะครับผม ตอนนี้เนี่ย 4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วทุกคนก็ยังไม่เจออะไรเลยนะครับผมนะ ก็ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะครับผม ผมก็เริ่มง่วงนอนแล้วทุกคน นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ย ไม่ไหวพระจันทร์เนี่ยทุกคนนะ จะตกไปข้างหลังผมแล้วตอนนี้พระจันทร์จะตกไปข้างหลังแล้วนะผม คืนนี้พระจันทร์สว่างทุกคนถ้ามีเงาดำๆหรือว่าอะไรเดินมาเนี่ย ก็น่าจะมองเห็นอยู่นะทุกคน สายตาผมน่าจะมองเห็นแต่กล้องน่าจะถ่ายไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ ไฟฉายผมแบตหมดนะครับเพราะว่าผมใช้ทุกวันผมลืมไปนะว่าผมไม่ได้ใช้แบตนะครับ ใช้ทุกวันเลย เดี๋ยวผมคืนนี้ก็เดี๋ยว จะเข้านอนกันทุกคนอยู่บนที่สูง ลมพัดหนาวมาก อากาศเย็นด้วยนะ โอ้ย โอเคครับทุกคน หนาวจังเลยครับ นะ โอเค นะผมคืนนี้เดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะครับผม ทุกคนครับ มีเสียง มันมีอะไรเดินนะครับผม ได้ยินไหม ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมดูนาฬิกา ตี 2แล้วนะครับผม หนาวด้วย ไม่รู้ว่าอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองส่องกับแบตมือถืออยู่ทุกคน ให้เงียบเลยครับ ให้เงียบเลย ไม่รู้อะไรนะ โอ้ นู่นนู่นนู่น ทุกคน ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า หนูนะ หนูนะครับผม มันหนีไปละ อ๋อ เป็นหนูนั่นเองนะทุกคน ก็เป็นเรื่องปกตินะ หน้าแล้งเนี่ย ใบไม้เนี่ยหนูมันจะเหยียบเสียงดังนิดนึง หรือว่าสัตว์ทั่วไปก็เหยียบเสียงดังนะ หนูนั่นเองนะครับผม นะ แล้วก็ห้างก็ทุกคนดูดิ ยุ่มขยิมมากเลย นะ ดู ห้างเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ กับสำหรับน้ำหนักผม ก็หนาวมากทุกคน พระจันทร์เนี่ยนะครับผมนะ ตกเขาไปแล้วนะครับ ตอนพระจันทร์มันตกไวกว่าพระอาทิตย์อีกเนาะ นี่ ไม่มีอะไรทุกคน รอบๆก็ไม่มีอะไรนะ คืนนี้หนาวมาก ทรมานที่สุดเลยนะ นี่ก็หันกล้องกลับมาทางนี้นะทุกคน เพราะว่ากล้องหน้าไม่มีแฟลชนะ หนาวมากเลย ผมก็จะนอนแล้ว โห โคตรหนาวเลยทุกคน นะ ทีแรกเนี่ยร้อนมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ ตอนนี้อากาศกำลังหนาวมาก จริงๆเลย ดีนะผมเอาผ้าห่มมา ปกติผมจะไม่เอาผ้าห่มมานะครับผมนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวนอนต่อทุกคน ก็เป็นเสียงหนู ผมว่าก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมจะนอนพักผ่อนก่อน หนาวมากนะทุกคน ไม่อยากออกไปแล้ว ออกไปข้างนอกหนาวสุดๆเลยนะฮะ โอ้ย โอเคครับผม นอนต่อดีกว่าครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมนะ เช้าที่หนาวๆนะทุกคน ตอนนี้หนาวมากเลยนะครับ แล้วอยู่บนที่สูงแล้วก็ลมพัดลำไรด้วยนะครับ เป็นช่องลม อะไรช่องลมนะตรงนี้ เมื่อคืนเนี่ยเสียงตอกแตกตอกแตกนะครับทุกคนนะ ก็ เมื่อคืนช่วงเช้ามืดที่ผมตื่นมาอีกรอบนึงนะ ก็มีเสียงนะครับผม มีเสียงมา ก็ไม่ได้อัปเดต เพราะว่าน่าจะเป็นหนูนะครับผม เป็นหนู เพราะว่าช่วง หน้าแล้งเนี่ย เข้าหน้าแล้งเนี่ย ใบไม้ด่างๆ แห้งๆ นะครับผม จะเดินดังมากตอนคืน จะไล่กันตุ๊กตักตุ๊กตัก ผมก็ขี้เกียจอัปเดตละ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะเจอบ่อย นะครับผม เจอบ่อย บางครั้งก็ไม่ใช่หนูนะ บางครั้งก็เป็นพวกไอ้นั้นออกมาลงมากินน้ำทุกคน หากินน้ำ ไอ้เขาเรียกอะไร ตัวอ้นปะ เออ ตัวอ้น มันมีสัตว์หลายอย่างนะที่เดินบนดินนะ แต่เมื่อคืนนี้น่าจะเป็นหนูนะ ดูจากเสียง เพราะเสียงมันคล้ายๆกัน ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงนี้นะครับผม ตอนเช้าร้อนมากทุกคนนะ กลางคืนเนี่ยโคตรหนาวเลย ผมบอกไว้โคตรหนาว เนี่ยเมื่อคืนนอนหนาวมากเลยนะครับผมนะ เย็นหลังนะ เพราะว่าลมมันพัดมาจากข้างหลังเนี่ย เห็นไหม ช่องลมนะครับผมนะ ก็การมานอนห้างนะ พิสูจน์ครั้งนี้ก็ ไม่รู้ว่าเจออะไรหลอนหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าเมื่อวานก็เจอป้าแก่ๆคนหนึ่ง หรือว่าคุณยาย ก็เดินกลับหมู่บ้านนะ ก็เดินกลับหมู่บ้าน เขาก็เดินกลับหมู่บ้านนะ เข้าไปหมู่บ้าน ก็ดูหน้าตาก็คุ้นๆ เหมือนเคยเจอนะ เหมือนเคยเจอนะครับ ก็น่าจะเป็นป้าในหมู่บ้านนะครับ เขานะ ขึ้นไปในป่ากันข้างบน หรือว่าไปหายอดหวายมากิน ไปหาพวกหาผักนะครับ ไม่ก็ไปสวนล้าง พวกมันมีสวนล้างอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนนู่น ไปหาเก็บมุงหมากนะครับผม แต่ผมถามเมื่อวานนะครับว่าเขาไปที่ขี้นะครับ ที่ขี้ถ้าภาษาไทยเนี่ยก็บอกว่าขึ้นไปบนยอดเขานะครับผม ขึ้นไปแถวยอดเขา ขึ้นไปทำ เหมือนไปหาของป่านะทุกคน ไปหาผักเหลียง ไปหาผักหวานอะไรพวกนี้ แล้วก็กลับมานะครับ นะ ก็เหมือนสมัยก่อนที่ป้าผมก็เคยไป ป้าผมก็ไป คือคนแถวนี้นะครับผม เดินป่าเก่ง ถ้าเป็นคนแก่นะ เดินเก่งกว่าพวกผมอีก ยอมรับว่าเดินเก่งกว่าพวกผมอีกนะ เดินเก่งกว่าเยอะมาก พวกผมนี่ไม่ได้ครึ่งของเขา ก็ดูจากยายฟันดำนะฮะ ก็เดินป่าโดยไม่ใส่รองเท้านะ ตีนเปล่านะครับผม ก็พูดถึงยายก็คิดถึงยายนะ ก็อยากไปหายายเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ยังไม่มีโอกาสเลยนะครับผมนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเก็บของแล้วนะ เพราะว่าจะเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้เวลาเนี่ยก็ 9 โมงเช้าแล้วนะ รู้สึกว่า 9 โมงแล้วแต่ยังไม่เช้าเท่าไหร่เลยนะครับผม โอเคครับ เก็บของก่อน เพราะตอนนี้หนาวมากเลย เพราะว่าจะรีบกลับบ้านด้วยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนหิวนะ ปกติผมไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้ผมรู้สึกหิวหิวนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ลงมาจากห้างนะ เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะครับผมนะ ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม